ครับ สวัสดีครับ ผมอัน BANNOP นะครับ ก็ช่วงนี้กระบี่ฝนตกมา 3 วันแล้วครับ ไม่ได้บินเลยครับก็ไม่มีคลิปบินให้พี่ๆเพื่อนๆได้มาชมกันเลยครับก็วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำการตั้งค่ารีโมท RADIOLINK T12D กันครับ ให้มัน mix ปีกบินแล้วสามารถ Trim ได้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยครับก็เข้ามาที่ general setting ครับ ก็ตัวนี้เลยครับ Prox Mix ครับก็ mix อันที่หนึ่งนะครับ mix อันที่หนึ่งเปิดตัวนี้เป็น 100 ทั้งคู่ครับ ก็ตัวนี้เปิดเป็น on เปิดไปหน้าที่ 2 ครับ mix channel 1 channel 7 แล้วก็ตรงนี้ติ๊กตรงคำว่า Trim ครับ แล้วก็เสร็จครับ mix อันที่ 2 ครับ mix channel 2 กับ channel 1 นะครับ ติ๊กที่ Trim เหมือนกัน กลับมาหน้า 1 ก็เปิด on แล้วก็ 100 ทั้งคู่ครับ แล้วก็ mix อันที่ 3 ครับ mix อันที่ 3 ที่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นลบ 100 ทั้งคู่ครับ ก็หน้าที่ 2 mix channel 2 กับ channel 7 ครับ แล้วก็ตรงนี้ติ๊กเป็นคำว่า link ครับนี่ก็เปิดเป็น on เหมือนเดิมนะฮะครับ ตรง mix ก็เสร็จครับ มีแค่ 3 อันเท่านี้ครับ กลับมาที่ reverse ครับ ครับ reverse ก็ reverse channel 1 กับ channel 7 นะครับ แล้วถ้ามันทำงานไม่ถูกต้องเราก็ไปสลับสาย servo แทนนะครับ ตรง reverse ทำแค่นี้ครับ ครับ ก็ channel 2 ไม่ต้อง reverse นะฮะ reverse channel 1 กับ channel 7 ครับ แล้วก็ตรงDelta Wing Mix ตรงนี้ off นะฮะ off ฮะ ตรงนี้ off ไม่ต้องเปิดครับ ครับ ก็หลักๆมีเท่านี้นะฮะ หลักๆมีเท่านี้ ครับ แล้วก็เราเปลี่ยนจากปกติใช้เวลา mix นะฮะ ใช้ Channel 1 กับ Channel 2 เราเปลี่ยนมาใช้ Channel 1 กับChannel 7 แทนนะฮะ ตรงที่ receiver ฮะ Channel 2 นี่คือปล่อยว่างไปเลยไม่ต้องไปเสียบอะไรมันฮะ ใช้แค่ 3 อันก็คือ Channel 1 Channel 7 แล้วก็ Channel 3 นี่คือคันเร่งฮะ ก็มีแค่นี้ฮะมีแค่นี้ มีแค่นี้เลย ที่เหลือก็พวกendpoint อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ใครจะตั้งยังไงนะฮะ พวกrate อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ใครจะตั้งยังไงครับความไวความอะไรก็แล้วแต่เลยครับก็มีแค่นี้เลยครับ มีแค่นี้เลย ก็แล้วทีนี้ เหมือนก่อนหน้านี้ผมตั้งค่าไว้สำหรับเล่น F15 นะฮะ ก็เวลาจะเปลี่ยนมาเป็นเล่น F22 ผมก็copy เลยฮะ ไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่ นี่ครับ Copy แล้วก็เอามาวางเลยครับ ครับ วางตัวนี้เลย เปิดโมเดลใหม่มาแล้วก็เอามาวางแล้วมันการตั้งค่ามันก็จะเหมือนกันหมดเลยฮะ เหมือนกันหมดนะฮะ นี่ครับ มันจะเหมือนกันหมดเลย ครับ ก็มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้เลยไม่ยากครับ หลังจากเราตั้งค่าเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ครับ นี่ trim down นะฮะ ครับ trim up ครับ ครับ trim ซ้ายครับ trim ขวาครับ ได้ประมาณนี้เลยฮะ ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดตรง receive ให้ดูนะฮะ ตรง receive นี่ครับ เราเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนจากปกติใช้ Channel 1 กับ Channel 2 มาเป็น 1 แล้วก็ 7 แทนครับ แล้วก็ตรงที่เรา mix นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Channel 7 นะครับ เป็นตั้งแต่ Channel 5 มาจนถึง 12 อ่ะ อันไหนก็ได้ แต่เราเอา servo ไปเสียบช่องไหนเราก็ต้อง mix ไปช่องนั้นครับ สมมุติมาเสียบช่อง 8 ก็ตอน mix ก็เปลี่ยนจาก mix 7 มาเป็น mix ช่อง 8 แทนครับ ก็มีแค่นี้เลยครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคนคิดเองนะ ก็ได้ พี่ลูกค้าครับ พี่ลูกค้าจังหวัดสิงห์บุรีครับ พอดีพี่ก็เห็นผมประสบปัญหานี้อยู่ก็เลย
Nice.
แนะนำแล้วก็ส่งวิธีทำมาให้ครับ ก็ทำได้จริง ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ ทั้งอุดหนุนแล้วก็ทั้งช่วยแนะนำครับ ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่น่าจะไม่มีคลิปบินครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับกระบี่ ครับ ก็ น่าจะมีแค่นี้ครับวันนี้ครับ ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ